ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาฉีดปุ๋ยสับปะรดนะครับ ด้วยปุ๋ยไบโอพลัสนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเร่งต้นนะครับ ผมจะฉีดเร่งต้นไปรอบนี้ไปนะครับ แล้วก็ทิ้งระยะไว้อีก1 เดือนนะครับ ผมจะทำการบังคับให้ออกลูกโดยการหยอดแก๊สและบูมน้ำยา EP ฟอนนะครับ ครับมาดูกันนะครับ วิธีการผสมนะครับ
แม่ถือแก้วให้ลุงหน่อย เดี๋ยวมันกระเด็น
ครับเราอันแรกนะครับเคลมิกเทอร์โบเป็นสารเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ใส่ลงไปครับ ถังละ500 ซีซีนะครับเมื่อใส่หมดแล้วนะครับ เราก็ทำการล้างขวดหน่อยนะครับครับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะคือไฟโตเทสนะครับ เป็นธาตุอาหารรองนะครับแมกนีเซียม 16% กำมะถัน 13% นะครับ น้ำหนักน่าจะ1 กิโลนะครับ อันนี้ครับต่อไปนะครับ
คืออะไร
ปุ๋ยเกตนะครับสี่สหาย
เอามือออกอะจะได้
ปุ๋ยเกตสี่สหายนะครับ สูตร20 20นะครับบวกแมกนีเซียม บวก ธาตุอาหารรองนะครับเป็นแมกนีเซียม 0.05% เหล็ก มีสังกะสีแมงกานีสโบรอนนะครับ เป็นปุ๋ยสูตร 20-20 นะครับ จำนวน 5 กิโลนะครับ ครับ เมื่อเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ หรือว่ายาจับใบนะครับลงไป ครับแปลงนี้นะเราฉีดกันไป3ถังแล้วนะครับวันนี้ถังนี้จะเป็นถังที่4นะครับแต่ เราเพิ่งได้มาถ่ายที่ถังที่4เนี่ยครับเนื่องจากคนถ่ายไม่อยู่นะไปโรงเรียนนะครับ ครับผสมเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวติดเครื่องครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการติดเครื่องนะครับ เราก็จะฉีดคนเดียว2หัวนะ2หัวฉีดนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วเราก็จะติดเครื่องเลยนะครับ ครับเราก็จะมาฉีดกันเลยครับ
ตากล้องที คอก็ไม่แตก
ครับเราก็ได้ทำการฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวอีก1 เดือนนะครับ เราจะมาติดตามกันนะว่า ฉีดปุ๋ยเร่งต้นไบโอพลัสไปแล้วนะครับ ปฏิกิริยาของต้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าจะต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ